ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่คลิปอาจจะดูมืดไปนิดนึงค่ะ เพราะว่า
เป็น red oak นะคะเพื่อนๆ red oak เป็นแบบนี้นะคะ นี่งามๆเหมือนกันเลยค่ะ นะคะ เราเก็บไปหมด
เก็บ green oak เสร็จแล้วเราก็มาเก็บ red oak กันต่อไปเรื่อยๆค่ะสองคนพี่น้องแพ็กกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ เพราะปริมาณต้นหลายต้นนะคะ
นี่นะ green mini cos เขาจะเล็กกว่า green cos นิดนึงนะคะ
ส่วนนี้เป็นโซนสุดท้ายที่เราจะเก็บของวันนี้ค่ะ เก็บไปเก็บมาฟ้าเริ่มสว่างแล้วเราเก็บน้องผักกันแต่เช้าตรู่ของวันนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าทั้งส้มและพี่สาวต้องเข้างานใบค่อนข้างหยิกไม่สวยเลยค่ะ เราต้องไปเก็บอีกโซนนึงนะคะสองต้นนี้ปล่อยไว้กินเองค่ะ
ต่อไปเป็น green mini cos นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ทุกคน ฝั่งนี้เลยค่ะ
สามารถเก็บได้ถึง 50 วันนะคะ แต่ด้วยความที่เราจะเก็บล็อตนี้ให้หมดค่ะ เราก็เลยเก็บที่ 40 วันรวมกับน้องผักชนิดอื่นๆไปเลยค่ะ ส่วน green mini cos ด้านหน้านะคะ
ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ
ผักกาดหอมอิตาลีจริงๆแล้วจะสามารถค่ะจะบอกว่า red oak คือไม่ค่อยงามเลยนะคะ ต้นเล็กมากเลยค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอากาศน่าจะมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องนะคะ
ต่อไปเป็นผักกาดสวยเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ
ผักกาดหอมอิตาลีจริงๆแล้วจะสามารถค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับมือใหม่หัดปลูกผักไฮโดรโปนิกอย่างเราสองคนนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ สภาพอากาศมีผลกับน้องอย่างไรนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เลยนะคะ เยอะกว่าล็อตอื่นๆค่ะล็อตอื่นๆ เราปลูกแค่ 10 กล่องปลูกเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะคะ น้องต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ความใหญ่ความงามของน้องแต่ละเก็บได้ถึง 50 วันนะคะ แต่ด้วยความที่เราจะเก็บล็อตนี้ให้หมดค่ะ เราก็เลยเก็บที่ 40 วันรวมกับน้องผักชนิดอื่นๆ ไปเลยค่ะ ส่วน green mini cos ด้านหน้านะคะและต้นและน้ำหนักของน้องแต่ละต้นก็เลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ถ้าถือว่างามก็คืองามอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ในฐานะคนปลูกค่ะ น้องจะงามและโตได้มากกว่านี้
นี่นะ green mini cos เขาจะเล็กกว่า green cos นิดนึงนะคะ
ส่วนนี้เป็นโซนสุดท้ายที่เราจะเก็บของวันนี้ค่ะ เก็บไปเก็บมาฟ้าเริ่มสว่าง
กาดหอมอิตาลีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กรอบมากเลยนะคะ กรอบมากแล้วก็พุ่มใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ
แล้วนะคะ green mini cos ฝั่งนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 กล่องค่ะ เราเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องต้นเล็กมากค่ะ น่าจะน้ำหนักไม่ค่อยดีนะคะ อากาศที่แปรปรวน
เก็บผักไปด้วยกันนะคะสำหรับส่วนที่เสียๆนะคะ ใบที่เหี่ยวๆนะคะ เราก็เก็บทิ้งไปค่ะ อันนี้นะคะกาดหอมอิตาลีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กรอบมากเลยนะคะ กรอบมากแล้วก็พุ่มใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ น้องผักของเรานะคะ ครบอายุแล้วค่ะ เราก็เลยจะมาเก็บผักกันนะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปเก็บผักกัน
ไปเรื่อยๆค่ะสองคนพี่น้องแพ็กกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ เพราะปริมาณต้นหลายต้นนะคะ
ค่ะ เริ่มด้วย green oak เลยนะคะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
ไปเรื่อยๆค่ะสองคนพี่น้องแพ็คกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะเพราะปริมาณต้นหลายต้นนะคะเลยนะคะ เยอะกว่าล็อตอื่นๆค่ะล็อตอื่นๆเราปลูกแค่10กล่องปลูกเท่านั้นค่ะแต่ด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะคะน้องต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะความใหญ่ความงามของน้องแต่
เก็บผักไปด้วยกันนะคะสำหรับส่วนที่เสียๆนะคะ ใบที่เหี่ยวๆนะคะ เราก็เก็บทิ้งไปค่ะ อันนี้นะคะ
เก็บได้ถึง50วันนะคะแต่ด้วยความที่เราจะเก็บล็อตนี้ให้หมดค่ะเราก็เลยเก็บที่40วันรวมกับน้องผักชนิดอื่นๆไปเลยค่ะส่วน green mini cos ด้านหน้านะคะตอน8โมงนะคะเราก็เลยต้องรีบเก็บแต่เช้าตรู่ค่ะวันนี้เราต้องเก็บทั้งหมด7ถุงนะคะจะบอกว่าน้องผักของเราล็อตนี้นะคะงามน้อยกว่าล็อตอื่นๆค่ะ
ต่อไป
เก็บได้ถึง50วันนะคะแต่ด้วยความที่เราจะเก็บล็อตนี้ให้หมดค่ะเราก็เลยเก็บที่40วันรวมกับน้องผักชนิดอื่นๆไปเลยค่ะส่วน green mini cos ด้านหน้านะคะเลยนะคะเยอะกว่าล็อตอื่นๆค่ะล็อตอื่นๆเราปลูกแค่10กล่องปลูกเท่านั้นค่ะแต่ด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะคะน้องต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะความใหญ่ความงามของน้องแต่มากมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องจริงๆค่ะเราก็เลยได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะน้องน้ำหนักไม่ค่อยดีต้นเล็กค่ะแต่เราก็ทำเสร็จทันตามเวลานะคะนี่คือผลงานของเราทั้งสองคนค่ะแพ็คทั้งหมด7ถุงนะคะ
เก็บ ไปส่งผักกัน
และต้นและน้ำหนักของน้องแต่ละต้นก็เลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะถ้าถือว่างามก็คืองามอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ในฐานะคนปลูกค่ะน้องจะงามและโตได้มากกว่านี้ตอน8โมงนะคะเราก็เลยต้องรีบเก็บแต่เช้าตรู่ค่ะวันนี้เราต้องเก็บทั้งหมด7ถุงนะคะจะบอกว่าน้องผักของเราล็อตนี้นะคะงามน้อยกว่าล็อตอื่นๆค่ะ
ต่อไปค่ะ
จะบอกว่า Red Oak คือไม่ค่อยงามเลยนะคะต้นเล็กมากเลยค่ะเราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอากาศน่าจะมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องนะคะ
ต่อไปเป็นผักกาด
เก็บได้ถึง50วันนะคะแต่ด้วยความที่เราจะเก็บล็อตนี้ให้หมดค่ะเราก็เลยเก็บที่40วันรวมกับน้องผักชนิดอื่นๆไปเลยค่ะส่วน green mini cos ด้านหน้านะคะใบค่อนข้างหยิกไม่สวยเลยค่ะเราต้องไปเก็บอีกโซนนึงนะคะ2ต้นนี้ปล่อยไว้กินเองค่ะ
ต่อไปเป็น green mini cos นะคะ ฝั่งนี้ค่ะทุกคน ฝั่งนี้เลยค่ะ
และต้นและน้ำหนักของน้องแต่ละต้นก็เลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะถ้าถือว่างามก็คืองามอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ในฐานะคนปลูกค่ะน้องจะงามและโตได้มากกว่านี้เลยนะคะเยอะกว่าล็อตอื่นๆค่ะล็อตอื่นๆเราปลูกแค่10กล่องปลูกเท่านั้นค่ะแต่ด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะคะน้องต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะความใหญ่ความงามของน้องแต่
เก็บผักไปด้วยกันนะคะสำหรับส่วนที่เสียๆนะคะ ใบที่เหี่ยวๆนะคะ เราก็เก็บทิ้งไปค่ะ อันนี้นะคะค่ะ เริ่มด้วย green oak เลยนะคะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่เลยค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะกาดหอมอิตาลีนะคะทุกคน นี่นะคะ กรอบมากเลยนะคะ กรอบมากแล้วก็พุ่มใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะเริ่มด้วย Green Oak เลยนะคะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่เลยค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ นี่เลยนะคะหนึ่งต้นสำหรับ Green Oak ค่ะทุกคน
ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่คลิปอาจจะดูมืดไปนิดนึงค่ะ เพราะว่า
ไปเรื่อยๆค่ะ
สองคนพี่น้องแพ็กกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ เพราะปริมาณต้นหลายต้นนะคะ ใบค่อนข้างหยิกไม่สวยเลยค่ะ เราต้องไปเก็บอีกโซนนึงนะคะสองต้นนี้ปล่อยไว้กินเองค่ะ
ต่อไปเป็น Green Mini Cos นะคะ ฝั่งนี้ค่ะทุกคน ฝั่งนี้เลยค่ะ
แล้วนะคะ Green Mini Cos ฝั่งนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 กล่องค่ะ เราเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องต้นเล็กมากค่ะ น่าจะน้ำหนักไม่ค่อยดีนะคะ อากาศที่แปรปรวนบอกค่ะจะบอกว่า Red Oak คือไม่ค่อยงามเลยนะคะ ต้นเล็กมากเลยค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอากาศน่าจะมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องนะคะ
ต่อไปเป็นผักกาด
ไปเรื่อยๆค่ะ
สองคนพี่น้องแพ็กกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ เพราะปริมาณต้นหลายต้นนะคะ
ค่ะ สวัสดีตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ น้องผักของเรานะคะ ครบอายุแล้วค่ะ เราก็เลยจะมาเก็บผักกันนะคะ ทุกคนไปค่ะไปเก็บผักกันค่ะ สวัสดีตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ น้องผักของเรานะคะ ครบอายุแล้วค่ะ เราก็เลยจะมาเก็บผักกันนะคะ ทุกคนไปค่ะไปเก็บผักกันค่ะ เริ่มด้วย Green Oak เลยนะคะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่เลยค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะเป็น Red Oak นะคะเพื่อนๆ Red Oak เป็นแบบนี้นะคะ นี่งามๆเหมือนกันเลยค่ะ นะคะ เราเก็บไปหมด
เก็บ Green Oak เสร็จแล้วเราก็มาเก็บ Red Oak กันต่อค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับมือใหม่หัดปลูกผักไฮโดรโปนิกอย่างเราสองคนนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ สภาพอากาศมีผลกับน้องอย่างไรนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เลยนะคะ เยอะกว่าล็อตอื่นๆค่ะล็อตอื่นๆ เราปลูกแค่ 10 กล่องปลูกเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะคะ น้องต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ความใหญ่ความงามของน้องแต่
ผักเสร็จแล้วเราไปแพ็คใส่ถุงกันค่ะ ส่วนถ้วยปลูกอันนี้นะคะ เราสามารถไปล้างแล้วเอามาใช้ใหม่ได้นะคะ
ผักล็อตนี้เราปลูกไว้ทั้งหมด 12 กองปลูก
ค่ะ เริ่มด้วย Green Oak เลยนะคะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะกาดหอมอิตาลีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กรอบมากเลยนะคะ กรอบมากแล้วก็พุ่มใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ
แล้วนะคะ Green Mini Cos ฝั่งนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 กล่องค่ะ เราเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องต้นเล็กมากค่ะ น่าจะน้ำหนักไม่ค่อยดีนะคะ อากาศที่แปรปรวน
สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ
ผักกาดหอมอิตาลีจริง ๆ แล้วจะสามารถค่ะจะบอกว่า Red Oak คือไม่ค่อยงามเลยนะคะ ต้นเล็กมากเลยค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอากาศน่าจะมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องนะคะ
ต่อไปเป็นผักกาด
ค่ะจะบอกว่า Red Oak คือไม่ค่อยงามเลยนะคะ ต้นเล็กมากเลยค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอากาศน่าจะมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องนะคะ
ต่อไปเป็นผักกาด นี่นะ green mini cos เขาจะเล็กกว่า green cos นิดนึงนะคะ
ส่วนนี้เป็นโซนสุดท้ายที่เราจะเก็บของวันนี้ค่ะ เก็บไปเก็บมาฟ้าเริ่มสว่างมากมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องจริง ๆ ค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ
เก็บ
เราเก็บน้องผักกันแต่เช้าตรู่ของวันนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าทั้งส้มและพี่สาวต้องเข้างานเลยนะคะ เยอะกว่าล็อตอื่นๆค่ะล็อตอื่นๆ เราปลูกแค่ 10 กล่องปลูกเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะคะ น้องต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ความใหญ่ความงามของน้องแต่แล้วนะคะ Green mini cos ฝั่งนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 กล่องค่ะ เราเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องต้นเล็กมากค่ะ น่าจะน้ำหนักไม่ค่อยดีนะคะ อากาศที่แปรปรวนมากๆ มีผลกับการเจริญเติบโตของน้องจริง ๆ ค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะมากมีผลกับการเจริญเติบโตของน้องจริง
เก็บ
ๆ ค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ
เก็บ
เราเก็บน้องผักกันแต่เช้าตรู่ของวันนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าทั้งส้มและพี่สาวต้องเข้างานละต้นและน้ำหนักของน้องแต่ละต้นก็เลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ถ้าถือว่างามก็คืองามอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ